สวัสดีค่ะ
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 วันนี้จะมาทำชีสนะคะ ชีสเป่าเป่ากินนะคะ ไม่ชีสอะไรอ่ะยายอ่านไหม
อ่านไม่ได้เหรอลูก อ๋อ
เชดโดสไลด์เหรอ ไปเอามาของช่องพี่ไปนะคะห่อละสิบเก้าบาท
อ๋อ เออโอ้บ่ อ๋อ อ๋อ ทำอะไร ทำอะไร
ได้มาสองอันจำไม่ผิดก็จะมีสองรสก็มีมีสีแดงกับสีน้ำเงินค่ะแต่เราเลือกไปสีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินถูกกว่า
เออ เออเออ อืม
จะทำสองอันเลยไหม
แล้วแต่หนูค่ะ ยายไม่รู้เรื่องหรอก อยากทำไง
มันจะทำให้ยืดนุ่ม เอ้ย นุ่มยืดค่ะ
อืมอืม
อืมสองสองอันเลยเนาะ
อ่ะทำเลยทำเลยทำเลย เอากรรไกรตัดได้ไหมลูกหรือไง อ๋อ มีที่แกะอยู่
ไม่แน่ใจเท่าไหร่
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากเอากันไกล
อยากเฮ็ดเนาะเนาะบ่ได้ถ่ายโดนแล้วถ่ายคลิปอ้าว จัดไป ใครมีไปล่าเทื่อบ่ตรงกันยายว่างร้านบ่ว่างนี่เสร็จละบ่ได้ถ่ายน้องเอิญก็อยากถ่ายให้ยายถ่ายให้ อืม
มันมันแกะยากจัง
แกะยากว่ะเอากรรไกรตัดแล้วมันจะไม่ได้สบลูก
ไกลไม่ค่อยคม
โอ้โอ้โอ้
อ่ะเฮียทำ
หืมดูสิ อ๋อมันมัน นี่ไงตรงนี้ไงลูกนี่ไง
เอ้า
นี่อ่ะ
อะไรเนี่ย
เอามา ไป
ทำไมซ้ำไม่เป็นเนี่ย
อ่า
ไม่เคยซื้อมากินเลยอืมกลิ่นหอมนะเนี่ย
อืม อืม
โอ้กลิ่นนมวัว
อืมนมแพะ ชีสเขาจะใช้ไอ อะไรเกี่ยวกับแพะแกะ พวกนั้น อืม
อืม
อืม เอา ทำยังไงอ่ะเปิดเอาเปิดไฟแล้วก็ให้ละลายบอกมันเป็นยังไงเรียกให้มันละ
ไม่พอเราเปิดไฟปุ๊บใช่ไหม
เออ
มันก็จะละลายแล้วทีนี้มันก็จะยืดเป็นชีสอะ
เออเออยืดยืดนั่นแหละเหมือนเรากินชีส
ชีสบอล
ตะ เออ เหมือนเรากินชีสที่แอในอะไรนะใน
โลตัสปะ
เออไม่ใช่
แมคโครแมคโคร
ไม่ไม่ กับพิซซ่านะ ยืดยืดนั่นแหละโอ้ยยายชอบอยู่แต่กินบ่อยก็ไม่ดี
อืม เคยซื้อมาแล้ว
นานๆกินที
เคยซื้อมาแล้วเป็นชีสแบบว่าชีสลูกแอปเปิลอะ
อืม บ่ อืม
ที่ยายซื้อมาเป็นชีสลูกแอปเปิลอะ นั่นแหละแต่นั้นคือแบบว่าหืมกินไม่ได้เลยชิมไม่ได้เลยไม่อร่อย
อืม เอาที่เหลืออยู่ในนั้นน่ะนะไม่อร่อยใช่ไหมจะได้เอาทิ้ง
ชีสเหรอ
เออที่เยอะๆน่ะ
นี่เหรอ
เออ
ไหน
ในตู้เย็นอยู่ช่องอะไรนะ
อืม
อยู่ช่องอะไรนะเออนั่นแหละ หนูหนูไม่ชอบไม่ชอบป่ะ
ตรงไหน
ฮะ
ตรงไหน
เฮ้ยในกล่องเซเว่นน่ะดิ
มีสองกล่อง
กล่องอันในสุดหรือเกาะกล่องอันในสุด
มีข้าว
อืมอืม กล่องในเท่าไหร่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอาหรอกลูก อืม ตู้เย็นพันปียายใสเนาะค่ะเนาะ สามสิบกว่าปีสนิมเคอะอีเพิ่น <laughs> โอ้ยเฮียลงมาเมิดแล้วบานจะมันยังเป็นหยัง
อืมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อน
แม่อีพ่อ อีแม่อีพ่อข่อย อืม
น่าจะเป็นอันนี้แหละ
อืม
ใช่ไหม
อืม เออนี่แหละ
เปิดให้ทุกคนดู
อืมซื้อมาโดนแล้วนี่บนหลายเดือนแล้วนี่
โอ้
อ้าวน้ำแข็ง
โอ้
โอ้มันบูดแล้วตัวน่ะโอ้มัน
โอ้โหขึ้นลาเลย
โอ้มันขึ้นล่าแล้วลูกโอ้ยบ่ได้กินใจอ้าวขึ้นล่าทิมเลยลูกเดี๋ยวไป
เฮ้ยเหม็นมาก
ห้างค่อยซื้อไหม
เหม็นมากเลย
อืม เอาเปิด
กลับมาที่อันนี้ก่อนมันยาว
เอาแกะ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  แกะที่ยายสอนนั่นแหละ แกะเลย เออนั่นแหละ สองแผ่นบาทสิบเก้าบาทลูก เหรอมีสองแผ่นเองอ๋อ
เดี๋ยวหนูว่ามันก็คุ้มนะ ทำไมพี่เอาที่ไปทำไมเขาแกะสวยจังทำไมเราแกะ
อืม เอาเขาทำเป็นเขา ชำนาญแล้วลูกเขาชินแล้วเขาชำนาญเชี่ยวชาญ
ชมนะ
เออแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้นานๆใช้มันก็ลืม เรื่องธรรมดาค่ะ
อ๋อนี่ไง
เออหัดทำไว้ลูก เหมือนเรากินอะไรนะ
อ๋อ นี่ไงสวยเลย
อืมอืมอืม
อย่าขาดนะอย่านะเยอะโอ้
อืม อืม ขาดไม่เป็นไรหรอกเราจะเคี่ยวอยู่แล้วเราจะ อืม
อุ้ยแต่ว่าอันนี้ถือว่าได้เอามาออกมาได้สวยกว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
สวยกว่าอันนั้น
อืม
โอเค เดี๋ยวเห็นไหม นี่คือช้อนพิเศษของเรานะคะ
อืม เอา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 สกอตเทปพันเอาเนาะค่ะเนาะ สอนสันๆสิห่อนมือเพิ่นก็เลยเอานี่พันใส่ตะเกียบเอา ความคิด อันชาญฉลาด แต่อย่าให้ตรงนั้นไหมนะสกอตเทป เอาเขาใกล้บ่ได้โทรศัพท์เปิดไฟแล้วเขาใกล้บ่ได้
ทำไมแค่นี้รู้สึกว่ามันยืดเร็วจังเลย
ฮะ
อุ้ยเราต้องเปิดไฟแรงไม่ได้
เออแรงไม่ได้แล้วลูกมันหลียากเตาแก๊สยายน่ะ มันหลียากมันไม่หลีแล้วก็ดับเลย มีระดับเดียว หลีแล้วดับ อืม ต้องเปิดไฟแรงๆแล้วก็ปิดอย่าปล่อยไว้นานลูกเปิดอีกครั้งหนึ่งหรือพอแล้ว
ยังยัง
ยางก็เปิดอีกแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้มันยังเหลวเหมือนเนยอยู่
อ๋อแล้วมันจะมันจะแข็งตัวบ่ปะเนี่ย
มันไม่ได้แข็งตัวมันจะยืด
อ๋อ
ก็เหมือนชีสที่เรากินแล้วมันยืดอ่ะ
ก็กินแบบนี้เลยบ่
ใช่
กดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวตายเด้อเตาแก๊สน่ะ กดไม่เป็นน่ะ
เหมือนที่เราไปกินตีน้อยอ่ะแล้วเขาจะใส่จานมาให้
เออเออเออ เออ อืม
โอ้ยืดแล้ว
อ่าถ้ายืดแล้วก็ปิด พอแล้วเสร็จแล้วก็
ไม่มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไงต้องทำให้แบบว่า
อืม
หมด เราก็ไม่ใช่สายชีสซะด้วย
ปิดซะลูกปิดซะมันจะไหม้แล้วเดี๋ยวควันขึ้นแล้วฮะน่ะปิดเลยเออ อืม
เราก็ไม่ใช่สายชีสทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
อืมมีว้าวุ่นด้วยโอ้ ว้าวุ่นนี่พูดกันทุกคนเลยนะว้าวุ่น ยายจิตมาแล้ว มาแล้ว อืมเสร็จยังลูก เสร็จแล้วไปเอาเอาถ้วยมาตักใส่บ่กินแบบให้มันเย็นหน่อยบ่ลูกหรือไง
ไม่รู้นะทำไมมันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่
โอ้ยืดแล้วลูกยืดแล้ว มันไม่ใช่เนยมันเป็นชีสมันจะไป ไอ้นั่นไม่ได้ดิลูกมันต้องประมาณนี้แหละ เดี๋ยวทีนี้ไหม้แบบนี้ไหม้ก็กินไม่ได้อีกวัน
ลองดูอีกสักรอบ เพื่อทุกคนเราทำได้ เราต้องคนบ่อยๆ
อืม
คนบ่อยๆคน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  ทำไมเอาอันโอ้นี่ไงเริ่มได้แล้วค่ะเราเห็นไหมเห็นไหมเอามาเคี่ยวอีกได้เลย
อืม อ่า
เทได้แล้ว
อืมปิดปิดปิดแล้วโอ้ยควันขึ้นแล้วไหมซะเนาะบาน พอวางวางแล้วไปเอาถ้วยมาตักใส่ หม้อจะ
โอ้โหไม่ยืดก็ไม่บ้าแล้ว ยืดก็บ้าแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาชิมให้ทุกคนดูว่ามันสีแซ่บขนาดไหน
ถ้วยเอา อืม เอาเอาเอาช้อนอีกอันหนึ่งมา ตักออกไหม เอาวางไว้แล้วเอาช้อนมาขูดขูดขูดออก
นี่คือครั้งแรกที่เคยกินชีสเรียวๆ
อืม ยายไม่ชอบหรอกถ้าถ้าชีสอยู่อยู่อยู่ในพิซซ่ายายชอบอยู่แต่ถ้าไป ทำแบบอื่นยายไม่ชอบถ้าอยู่ในพิซซ่าชอบอยู่ แต่ไม่ชอบแต่ไม่ได้ชอบมากนะกินได้ไม่กินก็ได้ เพราะว่าชีสเป็นอะไรที่ไม่ชอบ แต่ก็กินได้ นานๆกินที
ใช่เพื่อนไหมที่เพื่อนเขาบอกว่าให้ให้หนูทำคลิปหน่อย
เออก็เพื่อนหนูละมั้ง ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่นะ
นั่นแหละมีเพื่อนกี่คนสนะจะจำไม่ได้ อืม มันบ่ใครว่างค่ะน้องเสือย่ายว่างน้องเอิญบ่ว่างมันเลยเฮ็ดคลิปร่วมกันบ่ได้ปานใดแต่พยายามค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นก็บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานอาจสิ
พรุ่งนี้เพื่อนจะมาเล่นด้วย
เอออาจอาจสิเฮ็ด คลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆน้องเอิญเบิ่งนำอยู่
เพื่อนจะมาเล่นด้วยเป็นเพื่อนฝรั่ง
อืม
เพื่อนหนุ่มน้อยเอ้ยไม่ใช่
อืม ดูอย่าพึ่งเด้อปากพองเด้อลูกเด้อ โอ้ย อืม เสร็จยังล่ะเอาอะไรใส่ล่ะ เอาอะไรใส่ลูก เอาเอาซีอิ๊วขาวใส่บ่ เอาสูตรเขาทำอย่างนี้บ่
หนูทำเอง
อ้าว
อร่อย
เหรอ อ๋อหาบา
จริงนะ
โอ้ วางข้างในไข่ซีอิ๊วขาวเดี๋ยวแมวทำตกแตก
ทำไมของเราเป็นชีสสีเหลืองทำไมของเขาเป็นชีสสีขาว
ดันเข้าไป ไม่รู้สิ ยายไม่สันทัดเรื่องชีสเท่าไหร่ รู้ว่ามีกี่ประเภท
ที่จะมีหลายประเภท
โอเคยังลูก นี่โอ้ย
อืม
โอ้ไปใส่น้ำบาน โอ้จากยังเป็นยังค่ะว่าให้ได้เก็บเพื่อนมันมีตีแหลก โอเคยัง
เราจะลองชิมอันนี้
อร่อยอยู่บ่ ไหนดมหน่อยหอมไหม อืมอืม โอเคอยู่
คะแนนเต็มสิบให้ประมาณสัก
เท่าไหร่
สี่
สี่ป่ะ โอ้อ้าวแสดงว่าไม่ ไม่โอเคแต่สันได้สี่เอง
มันเค็มมาก
เอาแล้วไปใส่ซีอิ๊วขาวไอ้ไอ้
ไม่ ไม่ใส่ก็เค็มอยู่แล้ว
เออมันเค็มอยู่แล้วชีสเนยน่ะพวกเนยพวกชีสน่ะยิ่งไปใส่เออ เอา เอาไว้ทำ
เห็นเขาอ่ะเอามาใส่ในโจ๊ก
เหรอเอาเอาไว้ใส่ในโจ๊กแต่พรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้พาทำเอาอันนี้เก็บไว้ อืม
อีกครึ่งนึงก็อร่อยอยู่
เออ อร่อยอยู่ติ
แล้วเอาของหวานมาแก้
เอ้ย
โอ้
อืม
มันเข้มจังสิ
มาได้เก็บได้เมียนเนาะออกมากลับมาน้องเอิญก็มาเฮ็ดนี่ยายใสก็บ่ทันได้เมียนหยังก็เลยหกจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เอาเย็นๆมากินบ่แก้มบ่ อืม อันพยายามให้น้องเอิญกินกินอันเย็นๆเพราะว่าเย็นๆเป็นพืชเป็นเป็นอันน้ำที่มีสมุนไพรเนาะค่ะเนาะอันหลีกเลี่ยงกินน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมก็บ่แม่นแนวดีนะน้ำอัดลมก็โดนๆได้แต่ว่าก็อย่ากินดู อันเย็นๆนี่มีสมุนไพรกินได้เวลาเด็กน้อยเป็นไข้เป็นหยังตัวร้อนนี่ยายใสสิเอานี่ให้น้องเอิญกินแล้วสิเห็นผลเลยค่ะแก้ร้อนแก้ร้อนในเนาะค่ะเนาะก็สิไข้
อันเนี้ย
หายหายไข้ไวอยู่ค่ะ
หนูกินแล้ว ไม่รู้ช็อกโกแลตอยู่แบบเป็นแบบแท่งๆอย่างนี้เลยเป็นช็อกโกแลตเขาให้เนื้อมาเยอะมากเลยแบบไส้ทะลุเลยอ่ะ
อืม อืม อืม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  กินเย็นๆมีแต่ประโยชน์เนาะค่ะเนาะจับเลี้ยงเขาเอิ้นว่า มันมีสิบชนิดเนาะค่ะเนาะ
ถ้าใครจะทำที่เปล่าๆนะคะ
อืม
เอาไปใส่โจ๊กดู
อืม
เขาเห็น
อืม
พี่คนนึงอ่ะใน ติ๊กต็อก เขาเอามาใส่โจ๊กน่าอร่อยมากเลย
อืม เหรอ เออเหรอ อ้าวโอเคไหมลูก โอเคยัง โอเค โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เขามาเบิ่งยายใสกับน้องเอิญนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ